ค่ะมาถึงประเด็นร้อนจากห้องข่าว The Nation บ้างนะคะนับว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิรูประบบสาธารณสุขของบ้านเราจริงๆนะคะเมื่อสามส่วนก็คือกองทุนประกันสังคมรวมถึงกองทุนสวัสดิการข้าราชการและกองทุนหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าเขาเห็นตรงกันนะคะว่าควรที่จะให้ประชาชนทุกคนเข้ารับการรักษาพยาบาลในกรณีฉุกเฉินได้ทุกโรงพยาบาลทั้งของรัฐและก็เอกชนด้วยนะคะ
ครับ อืม
โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายซึ่งก็จะเริ่มต้นในวันที่หนึ่งเมษายนนี้นะคะเป้าหมายสำคัญก็คือว่าอยากจะให้เกิดความเท่าเทียมกันในคนไทยทุกๆคนนะคะว่าคือไม่ใช่บางคนไปรักษาโรงพยาบาลนี้อันนี้ดีอันนี้ไม่ดีอันนี้ให้ยาคุณภาพต่ำกว่านะในลักษณะแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ
ครับ
แผนที่จะรวมสามกองทุนนี้เข้าด้วยกันนะคะคิดมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลของพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์แล้วนะคะแต่ว่าเพิ่งมาเริ่มได้ในรัฐบาลยุคนี้นะคะจะสามารถทำเรื่องนี้ได้สำเร็จหรือไม่เป็นความท้าทายอย่างยิ่งสำหรับรัฐบาลชุดนี้ด้วยนะคะติดตามการวิเคราะห์นะคะจากคุณตุลสถิตทัพทิมบก.ของหนังสือพิมพ์ The Nation ค่ะ
สนับสนุนโดย เอ็กโก้ กรุ๊ป พลังงานเพื่อชีวิต
ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนไทยทุกคนค่ะ ว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนเป็นต้นไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไปเจอกับมีเหตุฉุกเฉินอะไรต่างๆที่ต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ย สามารถเข้ารับการรักษาโดยใช้สิทธิ์คือเหมือนกับว่าไปรักษาได้โดยไม่ต้องจ่ายเงิน
โรงพยาบาลไหนก็ได้
ค่ะ ทั้งรัฐแล้วก็เอกชน
ทั้งรัฐและเอกชน ครับ
ก็เป็นความร่วมมือของกองทุนสามส่วน ถ้าเข้าใจง่ายๆก็คือมีในส่วนของกองทุนประกันสังคม
ครับที่อ่าข้าราชการอ่าไม่ใช่ข้าราชการสิพนักงานพวกเอกชน
พวกเอกชน จ่ายทุกเดือนเนี่ยแหละ
อย่างเราเราท่านๆเนี่ยนะฮะจ่ายกันอยู่ทุกๆเดือนแล้วก็
ค่ะ
กองทุนสวัสดิการข้าราชการ
ค่ะ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือบัตรทอง
บัตรทองที่ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศเป็นสมาชิกอยู่
ค่ะ
ครับ
ก็มีการประชุม มีการประชุมนายกเป็นประธาน
อืม
แล้วก็สุดท้ายเนี่ย ที่ถือว่าเป็นความคืบหน้าก็คือบอกว่าทางโรงพยาบาลเอกชน อันนี้ตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเขาบอกนะคะ
อืม
บอกว่าโรงพยาบาลเอกชนยินดีที่จะมาเข้าร่วมโครงการ
ครับ อืม
เป็นความร่วมมือแต่เริ่มต้นที่เรื่องฉุกเฉินก่อน กรณีฉุกเฉิน
ก็ก็ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จนะฮะหลังจากที่รัฐบาลสองสามรัฐบาลที่ผ่านมาก็พยายามที่จะ ให้สามกองทุนหลักๆเนี่ยมาร่วมมือกันให้ได้ก็มาสำเร็จที่รัฐบาลนี้
ค่ะ ค่ะแต่ทีนี้ถ้ามองเชิงวิเคราะห์นิดนึง
ครับ ครับ
คุณตุลสถิตมองเห็นอะไรจากกรณีที่รัฐบาลทำในเรื่องนี้
ถ้ามองในแง่ของการปฏิรูประบบรักษาพยาบาลเนี่ยผมถือว่าเป็นข่าวดีอย่างที่คุณสมฤทัยพูดนะครับเพราะว่าที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าคนถือบัตรอย่างหนึ่งกับมี
อืม
การ์ดอย่างหนึ่งเนี่ยมันเรียกการรักษาพยาบาลที่ไม่
ไม่เท่าเทียม
ไม่เท่าไม่เท่าเทียมกันเนี่ยต่อไปนี้ก็คือ
ค่ะ
อาจจะแค่ยื่นบัตรประชาชนก็พอแล้วนะฮะมีอุบัติเหตุอะไรคุณไม่คุณไม่ต้องไปโรงพยาบาลที่
ค่ะ
อยู่ในประกันสังคมของคุณคุณไปโรงพยาบาลไหนก็ได้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วก็
ค่ะ อืม
รัฐบาลถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ
ค่ะ
แต่ต้องระวังเรื่องการเมืองนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าที่มาที่ไปของ เงิน ที่เข้ากองทุนทั้งสามกองทุนมันไม่ตรงกันนะครับ
อืม
กองทุนประกันสังคมเนี่ยที่ รัฐวิสาหกิจหรือว่า
เอกชน
เอกชนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเป็นสมาชิกอยู่เนี่ยมันเป็นเงินที่เยอะที่สุดมหาศาลแล้วก็ทุกคน
มหาศาล ค่ะ
ก็บอกว่าตัวเองแหละจ่ายเงินเข้ากองทุนนี้ทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
ขณะที่ผู้ถือบัตรทองเป็นซึ่งเป็นส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยสี่สิบเจ็ดล้านคน
ค่ะ
นะฮะ คนกลุ่มนี้เนี่ยไม่ได้จ่ายเงินเข้ากองทุน
อืม
นะฮะถือว่าเป็นเป็นผู้รับสวัสดิการของรัฐ
ค่ะ
อันนี้ก็คือพูดง่ายๆก็คือภาษีที่
ที่เราจ่ายกันอยู่ค่ะ
ผู้คนจ่ายเนี่ยมามาช่วยทางนี้ไปนะครับ
อืม
เงินของข้าราชการก็มาจากงบประมาณประจำปีนะฮะที่มาที่ไปมันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นการที่รัฐบาลจะมาผสมผสานการใช้
ค่ะ
เงินของทั้งสามกองทุนเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะที่ผ่านมามันมีความมีการโต้เถียงกันก็เพราะว่ากองทุนประกันสังคมเนี่ยไม่ยอมนะฮะได้ข่าวเพราะว่าบอกว่าเรื่องอะไรจะเอา
ใช่
กองทุนที่ประชาชน บริจาคเข้ามาหรือว่าใส่เข้ามาเนี่ยไปให้กับอีกส่วนหนึ่ง
อืม
นะฮะนี่ก็เป็นเป็น
แล้วอีกส่วนหนึ่งก็มีการตั้งข้อสงสัย คือกลัวไปก่อนบอกว่าเอ๊ะ
ครับ
จะมีทางฝ่ายการเมืองหรือใครที่ต้องการจะเอาเงินกองทุนประกันสังคมที่มันมีมหาศาลเนี่ย เอาไปใช้ทำอะไรหรือเปล่า ก่อนหน้านี้ก็มีการพูดกันอยู่เหมือนกัน
ครับ ครับก็แต่ที่เกิดขึ้นวันนี้ก็คือยังไม่ถึงขั้นนั้นนะฮะที่ขึ้นวันนี้ก็คือว่าจริงๆแหละรัฐบาลจะเข้าไปสนับสนุน
อืม
กองทุนประกันสังคมด้วยซ้ำไปเพราะว่าต่อไปนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นสมาชิกประกันสังคมแล้วจะต้องไปรักษาในโรงพยาบาลที่คุณไม่ได้ จดทะเบียนเอาไว้เนี่ย
ค่ะ
รัฐบาลจะออกตรงนี้ให้ก่อน่
ใช
นะฮะอันนี้ก็คือว่าตีซะว่าปีละพันกว่าล้านสองพันล้านอะไรก็เป็นจะดูกันต่อไปแต่ว่าในอนาคตเนี่ย
อืม
พอเริ่มตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะ มันจะลามไปถึงเรื่องการเอาเงินประกันสังคมมาใช้ในส่วนอื่นหรือเปล่าเนี่ยอันนี้รัฐบาลก็ต้องระวังมันส่วนหนึ่งมันก็ดีที่ว่า จะเป็นการปฏิรูปนะฮะการรักษาพยาบาลระบบสวัสดิการของประเทศ
ค่ะ อืม
แต่มันก็คงไม่ง่าย
ค่ะ
ครับ
ก็ทั้งหลายทั้งปวง งานนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่จะพิสูจน์ที่ท้าทายความสามารถของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ค่ะ
ครับ
จากเรื่องของโรงพยาบาลพามาดูเรื่องของโรงหนังกันบ้าง
อ่า ค่ะ ค่ะ
กับอดีตโรงภาพยนตร์สยามนะครับคุณผู้ชมคงจำกันได้ถูกเพลิงไหม้ไปตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ปี ห้าสาม ตอนนี้ก็ผ่านมาเกือบๆสองปีแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้นะครับทางสำนักงานจัดการทรัพย์สินของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีแผนชัดเจนเลยครับว่าตกลงพื้นที่ตรงนั้นสิ่งที่จะมีการสร้างขึ้นมาทดแทนนะครับจะเป็นศูนย์การค้าที่มีชื่อว่าสยามสแควร์วันชื่อคือบอกอยู่แล้วจะกลับมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่สำหรับสยามสแควร์นะครับ
อืม ค่ะ
มีทั้งหมด เก้า ชั้นใช้เงินลงทุนไป หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทครับจะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย ล้านค้าโดยทางรองอธิการบดีของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขายืนยันนะครับว่าเขาจะกันพื้นที่เอาไว้ครึ่งหนึ่งประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับผู้เช่ารายเดิมที่ร้านของเขาเนี่ยถูกเพลิงไหม้ได้มาจองก่อนนะฮะ
ค่ะ
ส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็จะให้กับผู้ประกอบการรายใหม่ได้มาเช่าพื้นที่กันและขณะเดียวกันครับยังคงเสน่ห์ของสยามสแควร์เอาไว้แน่นอนก็คือจะเปิดโอกาสให้กับบรรดา young designer ผู้ออกแบบรุ่นใหม่เนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาจับจองพื้นที่เป็นกลุ่มแรกๆนะครับกลุ่มเป้าหมายหลักนะครับทางจุฬาเขาต้องการเอาไว้ก็คือนักเรียนนักศึกษาผู้ปกครองที่มาลูกๆหลานๆเรียนพิเศษกัน
อืม อืม
รวมไปถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วยเพราะว่าตัวอาคารเนี่ยจะเชื่อมไปถึงรถไฟฟ้าสยามได้เลยนะฮะและขณะเดียวกันบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนว่าสยามสแควร์วันอันนี้เป็นเพียงแค่เฟสแรกเท่านั้นนะของการปรับปรุงแล้วก็พัฒนาสยามสแควร์เพราะจะมีเฟสที่สองตามมาครับหลังจากสยามสแควร์วันสร้างเสร็จแล้วก็เปิดให้บริการประมาณเดือนธันวาคมปีห้าหกหลังจากนั้นพอเข้าสู่ปีห้าเจ็ดจะมีการไปพัฒนาพื้นที่ต่อก็คือโรงภาพยนตร์ลิโดจะหมดสัญญา
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็จะทำเป็นศูนย์การค้าใหม่ขึ้นมาแทนก็จะทำพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสว่างๆแล้วก็ทำเป็นศูนย์การค้าขึ้นมาแต่ว่ารูปแบบยังไม่ได้บอกว่าหน้าตาศูนย์การค้าจะเป็นแบบไหนจะเป็นเฟสที่สองต่อ
เออ ลิโดยังมีอยู่หรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะทำเป็นภาพยนตร์อยู่ในนั้นด้วยไหมสำหรับศูนย์การค้าแห่งใหม่หรือว่าลิโดจะหายไปเลย
อืม อืม เสน่ห์ของลิโด เสน่ห์ของโรงภาพยนตร์สยามหรือว่าสกาล่าเองก็แล้วแต่เนี่ย มันคือความเป็นโรงภาพยนตร์แบบ stand alone อะแบบคือเดี่ยวๆ
อืม
คือไม่ได้เข้าไปอยู่ในห้างสรรพสินค้านะคะเป็น
ครับ
ผู้ประกอบการใหญ่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าเป็นห่วงเหมือนกันว่าเสน่ห์เหล่านี้มันจะหายไปหรือเปล่า แล้วตอนนี้เนี่ยเป็นโรงหนังที่ค่าตั๋วถูกที่สุดที่เราสามารถดูได้
แปดสิบบาทใช่ไหม
อืม หนึ่งร้อยบาท แต่ว่า หนึ่งร้อยบาทแบบที่มีหนังคุณภาพดีๆให้เราได้ดูกัน
อืมอืม
นะคะ ก็ห่วงอยู่เหมือนกันนะ ตามภาษาคนที่ชอบดูหนังว่าบรรยากาศแบบนี้มันจะหายไปหรือเปล่าคุณโมไน
ฮะ
นะ
ก็ต้องรอดูนะการเช่าสัญญงสัญญากันต่อระหว่างทางเจ้าของพื้นที่อย่างทางจุฬากับผู้เช่าด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ ดิฉันมาปิดท้ายนะคะ ด้วยสาวจากอังกฤษนะคะ เธอป่วยเป็นโรคประหลาดนะคะ โรคแบบนี้ไม่ค่อยจะเคยเห็นสักเท่าไหร่นะคะ เธอคนนี้คือเคที่เดลนะคะ เป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีจากแคว้นนอร์ทเวลส์สหราชอาณาจักรนะคะ โรคนี้นะคะคือโรคแพ้น้ำตา
อื
โรคแพ้น้ำตานะคะแพ้น้ำทุกอย่างอ่ะคือจริงๆเป็นโรคแพ้น้ำแต่ว่าน้ำทุกอย่างเนี่ยมันรวมถึงน้ำตาของเธอด้วย
ฮะ
นะคะ ร้ายแรงขนาดที่ว่าถ้าหากว่าเธอร้องไห้อาจจะทำให้เธอเสียชีวิตได้นะคะนอกจากนี้เธอยังต้อง เลิกประกอบอาชีพที่เธอรักก็คือการเป็นครูสอนเต้นเพราะว่า ครูสอนเต้นเต้นแล้วเหนื่อยไงมีเหงื่อ เหงื่อเนี่ยมันทำให้เธอทุกข์ทรมานเหมือนกันนะคะโรคแพ้น้ำนะคะจะมีเพียงแค่สามสิบห้ารายทั่วโลกเท่านั้นพอร่างกายโดนน้ำก็จะเจ็บแสบมีผื่นคันยิ่งโดนน้ำนานเท่าไหร่นะคะยิ่งอักเสบมากขึ้นเท่านั้น
อืม
เดลนะคะคือหญิงสาวคนนี้เนี่ยบอกว่าบางครั้งเนี่ยเหมือนรู้สึกว่าถูกขังอยู่ในบ้านของตัวเองมีอารมณ์ที่อยากนอนร้องไห้บนเตียงบ้างแต่ทำไม่ได้นะคะบางคนบอกเลยว่าเธออาจจะตายเพราะว่าน้ำได้แต่ว่าไม่อยากจะคาดการณ์ชีวิตล่วงหน้าเผื่อว่าอาจจะมีผู้ที่ค้นพบ
โอ้โฮ ครับ
วิธีเยียวยาทำให้เธอสามารถมีชีวิตร่วมกับน้ำได้นะคะ แล้ว บางคนเนี่ยนะคะก็ยังหัวเราะเยาะ ถึง โรคของเธอคือเธอก็บอกว่าเธอเนี่ยอาบน้ำไม่ได้นะคะสามีของเธอดีมากๆนะคะสามีของเธอเนี่ยดูแลทำทุกๆอย่างไม่ปล่อยให้ทำงานเลยซักผ้าก็ไม่ได้นะคะบางทีเนี่ย
อืม
ใช้วิธีการอาบน้ำโดยทำยังไงรู้ไหมวิ่งผ่านน้ำวิ่งผ่านมาแล้วก็รีบเช็ดตัว
ทำยังไงครับ
ให้แห้งภายในสองนาทีสามีของเธอเนี่ยช่วยสระผมให้
อื้อฮือ
คือดูแลทุกอย่างเลยนะคะโรคนี้นะคะเธอเป็นตั้งแต่อายุสิบหกปีไม่ได้เป็นตั้งแต่เกิดนะคะเป็นหลังจากที่ผ่าตัดต่อมทอนซิลทิ้ง
ครับ
เอ่อทางด้านทีมแพทย์เนี่ยบอกเลยนะคะว่า สงสัยว่าระหว่างการผ่าตัดเนี่ยอาจจะ ส่งผลกระทบต่อระดับสารชีวเคมีในร่างกายที่ช่วยกระตุ้นการหลั่งน้ำย่อยในกระเพาะอาหารในร่างกายเธอแล้วก็เลยเป็นผลทำให้เธอเป็นโรคนี้จนถึงเวลานี้นะคะแล้วก็ยังไม่สามารถค้นพบวิธีการรักษาโรคแพ้น้ำสำหรับเธอได้เธอก็ยังพยายามที่จะลองผิดลองถูกในการที่จะหายามารักษานะคะแต่ว่าทำไม่ได้นะคะรวมถึงตอนนี้กำลังปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับยาที่คนไข้ปลูกถ่ายอวัยวะใช้เพราะคิดว่าอาจจะมีส่วนคล้ายคลึงกัน ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันว่าร่างกายเธอจะรับอวัยวะเหล่านั้นได้หรือเปล่านะคะเพราะว่าก็อย่างที่รู้ว่า มันก็มีโอกาสเสี่ยงพอสมควรนะคะให้กำลังใจเธอละกันนะคะถึงแม้ว่าเธอจะจะอยู่ไกลอยู่ถึงอังกฤษนะคะแต่ว่าโรคนี้เป็นโรคที่น่าศึกษาสามสิบห้าคนในโลก
ครับ คนที่ป่วยเป็นโรคแปลกๆแบบนี้เนี่ยต้องการกำลังใจจากคนรอบข้างมากๆเลยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่เธอโชคดีมากนะ
ร้องไห้ไม่ได้เหงื่อก็โดนไม่ได้อาบน้ำยังลำบากเลย
โอ้โฮนี่เป็น ผื่นแดงขึ้นเต็มหน้าเต็มตัวเลยอะ
ใช่นะคะเอาละค่ะหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับห้องข่าวรับอรุณเช้านี้นะคะจริงๆมีอีกหลายข่าวนะคุณโมนายวันนี้นะเสียดายเวลาน้อยไปหน่อยนะคะเดี๋ยวเอาไว้ตามต่อในช่วงของเก็บตกจากเนชั่นแล้วกันนะคะตอนนี้คุณโมนายคุณโมนายสิริลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ